สวัสดีค่ะกิจกรรมสวดมนตความเพียรพระปิตายอดเสร็จทีลาวหลวงพุทธวดป้อมสุมาลี059ครั้งที่54 2มกราคม2 5 6 9ค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่54ตรงกับวันที่สองมก,การาคม2569ข้าพเจ้านางสุมาลีมิ่งขวัญขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องพระควัมปติเทะเจ้าองคหลวงปู่สมเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอัานโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตาลครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้ง โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตราคัชัญตูเทวตาสัทธมังมุนิราชัสาสุนันตูสักขโมขทังสักเคกาเมจรุเปคิริสิคาราตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจักคาเมตรุวนาคาหเนเคหาวัถุมีเเคเตปุมาจายันตูเทวาชลาทลาวิสเมยักขกันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนางสาทวเมสุนันตูธรรมสวนากาโลอยยมพทันตา ธรรมสวนกาโลอยมพระทันตาธรรมสวนกาโลอยมพระทันตาบทส่วนนมัการสิทธิคาถาหน้าโมตสัพภควาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธะหน้าโมตสัพภควาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธะหน้าโมตสัพภควาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธะ บทสวดสัจจะกิริยาคาถานตถิเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวรางเอเตนะสัจวะเชนะโสถิเมโหตุสัพพาานตถิเมสรนังอัญงธรมโมเมสารนังวรางเอเตนะสัจวะเชนะโสถิเมโหตุสัพพาานตถิเมสรนังอัญงสังโฆเมสารนังวรางเอเตนะสัจจวะเชนะโสถิเมโหตุสัพพาาบทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาธิกาคาถา มหาการุณิโกนาโทอัฏฐาย่าสัพพานินางปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนัสจวัชเชนะมาโหนตุสภูปัทถวามหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพานินางปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเตนัสจวัชเชนะมาโหนตุสภูปัทถวามหาการุณิโกนาโทสุขายาสัพพานินางปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเต นาสัจวัาเชนามาโหนตุสัพพุปัถวาบทสวนมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระขวาสเกสูวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคณัสทิงปัญจมาเตหีพิขูสเตหีสเพหีวะอรหันเตหีทัศนีจะโลกธาตูหีเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหนตีพระขวันตังทัศนายาพิขูสังคันจะอัถโขจตุนนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตาทัโหสียังโขพระขวาสเกสูวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเค สัตถิงปัญจมาเตหีพิคุสเตหีสพเพเหวะอรหันเตหีทัศหีจโลกธาตูหีเทวตาเยปุเยนะสันนีปติตาหุนตีพระขวันตังทัศนายาพิขุสังคันจะายันโนนามยัมปีเยนาพระขวาเตนุปสสังกเมยามาอุปสังกมิตวาพระวาโตสันติเกปเจกาคาถาพาเสยยามาตีอัตโตาเทวตาเสยยถาปีนามะพะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเชยยะ เอว่าเมว่าสุทาวาเซสูเทเวสูอันตรหิตาพระวโตปุระโตปาตุระหังสูอัตโขตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตว่าเอกมันตังอัดถังสูเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตธรรมมหอีมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวาอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตตริ ขโวตสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมากังสูสาราธีวะเนตานิฆาเหตวาอินทริยานิรกขันติปันธิตาติ อาตโกอปปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทั้งอาาสีเชตวาวขีลังเชตวาะปลีคังอินทักขีลังโอหัจามาเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักปูมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทั้งอาาสีเยเกจิพุทธังสละนังคตาเสนเตขมิสันติอปาญาภูมิงปหายาโุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภคะวาพิขูอามันเตสีเยปูเยนาพิขเว ทศสูโลกธาตุสูเทวตาสันนิปติตาหนตีตถาคตังทัศนายาภิขุสงคัญจะเยปิเตภิกเวอเหสุงอติตธรทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปีมายหังเอตระหิเยปิเตภิกเวพระวิสันติอนาคตมรทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวันตานางเอตาปรลมาเยวาเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยถา ปิมายาหังเอตระหีอาจิพิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิกิตติยสามีพิขเวเทวกายานางนามานิเทธิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาทุกังมนาศิกรโรถาภาสิสามีติเอวามพันเตติโคเตพิขูพระควาโตปัจจัดโสสุงพระควาเอตาทโวจา สิโลกามนุษย์กัสสามิยะถาภูมิมาตถาสิตาเยสิตากิริฆะพลังปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวาสัลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนัสาสุทธาวิปัสสันมนาวิลาพิเยโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปีละวัเวอเตตอามันตยีสัทธาสาวเกสานละเตเทวกายาอพิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะอาตปะมัรคุรงสุตวาพุทธสาสาสนางเตสัมปาตูละหูญาณังอมนุษย์สานัทสนางอปเปเกสตามะ มักทาขุงสหัสสังอัฏฐาสัตติงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัตทักสุงอัปเเกนันตมักท่าขุงที่สาสัพ,พาปูตาอางหงตันจะสัพพังอภิญญายาววะกิตตวานจาจักุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสนีละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเยโวหังกิตยิสามิกลาหีอนุปุพภโสสัตตาสหัสสาวาขาภุมากาปีละวัตวาอิทิมันโตจติมันโตวนาวันโตยะสสีโนโมทามานาพิกามุงพิก ูนางสมติงว่านางฉะสะหาสาเหมมาวตายะขานานตะวันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยะสัสสีโน โมทมานาพภิกามุงพิกูนางสมติงว่านางสาตาคีลาติสาหัสายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัดสีโนโมทมานาพภิกามุงพิกูนางสมติงว่านางอิเจเตโสลัสสาหัสายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัดสีโนโมทมานาพภิกามงพิกูนางสมติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัดสีโนโมทัมานาพภิกาม งพี่ขูนังสมติงว่านังกลุมพี่โลราชาคหิโกเวปุลัสานิเวสนังพิยโยนางสตาสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติกลุ่มพี่โลราชาคหิโกโสปาค้าสมมติงว่านังปุริมันจาที่สังราชาทตาลัทโถภาษาสติกันทพานังอธิปฏิมหาราชายสัตสีโสปุตตาปีตัสสาภาโวินทนามามหาพลายที่มันโตชติมันโตวนาวันโตยสัตสีโนโมทามนาอพิกามงพี่ขูนังสมติงว่านังทักกีนันจาที่สังรา ชากุเวทักขีนั้นจะที่สังราชาวิรุลหโฏตปะสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัส,สิโสปุตตาปีตัสสาภาโออินทานามามหาปลา อิธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยศสีโนโมทามานาอภิกามุงพี่ขุนนางสมิติงว่านางปัจฉีมันจาที่สังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานางอธิปฏิม,มหาราชายศศีโสปุตตาปีตัสสาพระวอินทนามามหาภลายที่มันโตชุติมันโตวันาวันโตยสสสีโน โมทมนาพิกามงพิขูนางสมติงว่านางอุตรัญจาที่สังราชากุเวโรตัสภาษาสติยะขานางอธิปตีมหาราชายศศีโสปุตตาปีตัสสะพาหะโวอินทนามามหาภลายที่มันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสสีโนโมทัมนาพิกามงพิขูนางสมติงว่านางปุริมาที่สังทตารัโธทักขีเนาวิลูลาหโกปัชิเมนาวิลูปะโคกุเวโรอุตรังที่สังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลที่สาทัตธรมานาอัถังสูว่า เนกาปีละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเทนทูเวเกนทูวิภูจจวิภูโตสหจันทโนกามาเสธโทจากินนุมันตูนิมันทุจาปนาโทโอปมันโยจาเทวสูโตจะมาตริจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อากูปัญจสิโขเจวะติมพะรูสุริยะวัจจสาเอเตจันเยจราชาโนกันทัพาสหาราชุพีโมทามานาพิกามุงพี่ขูนังสมติงวะนังอถากูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัตชกากัมภาลสัตลาอากูปายากาสหยาติพิยามุนาทตารัฐาจะอากูนาคายะสศิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะนังเยนาคาลาเชสหสาหารันติทิพพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะนามัชปาตาจิตละา สุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาข้าราชนะมาสีสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันนะหะหิวาจาหีอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสูพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวะเสเตอิติมันโตยสัสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวขสาเวปะจิตติสุจิตติจารหาราโทนโมจีสหะสตัญจาริปุตตานังสเพเวโลจนามกาสันในหิตวาพระลิงเส นางลาหูพัทโมปาขมุงสัมโยธานิ้พัทธันเตพิกขูนางสมติงว่านาง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตทาขมงวรุณาวรุณาเทวโสโมจะยสัสสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัตสีโนทัสเตทัศธากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัตสีโนโมทามนาพิกามงพิกูนางสมิติงว่านางเวณทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะตุเวยมาจันทสูปณนิสาเทวาจันทามาคูปุรกิตาสุริยะสูปณนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตานกขตานิ ุรกิตวาอากูมันเทวลาหกาวสูนางวาสโวเศธโศสโกปาฆาบุรินทโททัเสเตทัสะธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสศิโนโมทามนาพิกามุงพิกูนางสมมติงวานังอาถาคูสาภูเทวาชลมากกีสีขาลิวะอลิสกาจโรชาจะอุมาปปุภาทิพาศิโนวัลุนาสหธรรมมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะลุจิลาอากูอากูวาสวเนสิโนทเสเตทัสะธากายาสเพนา ตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยยศศสีโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมติงวะนาง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมากิทาปัทูสิกาอากูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตตวาสิโนปารัคามหาปารัคาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสตทัศธากายาสัพเพนานตวันิโนอิทธิมันโตชติมันโตนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาพิกามุงพิกูนางสมิติงวะนางสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวฆะน้าสาสหโอทาตะกายหาปาโมุขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหารักชามิ สกาจายัสสีโนฐานายังอากาปัจจุโนโยทิสาอภิวาสติทัเสเตทัศตากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทามานาอภิกามุงพี่ขูนางสมิติงว่านางเขมียาตุสิตายามากตะกาจายัสสีโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมาณรติโนอาคูอฏถาคูปรินมิตาทัเสเตทัศตากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโน โมท่ามานาพิกามุงพี่ขูนางเสมิติงว่านาง สัทเทเทเทวานิกายาสัพเพนานตตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสาธิสาสหะปวุทธชาติมักขีลังโอคตินนมะนาสวังทักเขโมฆาตะลังนาทังจันทังวะสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหาสันนางกุมารโรติโสจะโสปาคาสมมติงวะนังสหัสพามมะโลกานางมหาพามาพิติสติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากาโยยัสสีโสทัเสตถาอิสลาอาคูปเจกาวะสวัตติโนเตสัญจ่ามัจโต คาหาลิโตปริวาลิโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาอพิกามิปัสสกันนาหะสามันที่ยังเอถาคันนาหัฐถาพันธาาราเกนาพันธมัตุโสมันตาปริวาเรถามาโวมุลจิตตะโกจีนางอิติตัถามหาเสโนกันนาหาเสนางอเปสยิปานินาตระมาหจจะสลังกตวานเพระวังยถาปาวุสโกเมโกธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังผุดโตอัศยังวเสตันจัสพัง อภิญญายะมาวะิตตวานจาจะุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาเสนละเตมาระเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตจะอาตับปะมักรุงสุตวาพุทธศาสาสานาังวีตลาเกหิปากามงเนสังโลมมปีอินชยุงสับเพวิชิตสังคามาพยาตีตายะสัสสีโนโมทันติสหะปูเตหิสาวกาเตเชนสุตตาตีบทสวดจุลราชยะ ปารกอรนโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะจินทาเจตตุโลกาคัมพีลักขกาสมุทาภูตุงคังคาจจสพัมาเจยะปสิทธิปวันตุเตชัยยะชัยยะธรนีธรนีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะลัก ข้าคนละตนละนิสัยนิรายสายเสนนาเมรุราชาพลนรชีชยัชยาชัยยาคำพีละสมพีนาเกณฑน,นาคีปีศาจภูตากาลีชัยาชัยาตุนิมิตาโรคีชัยาชัยาสิงคีสุธาทานมุขชาชัยาชัยาวรุณนมุขสาตาชัยาชัยาจำปาทินาคากราคันโถชัยาชัยาข้าชกนนตุรงสุการาผู้ชมสีหาพญาฆาทีปาชัยาชัยาวรุณนมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปูนาสุทธินรดีชัยาชัยาสุขาสุขา ชีพชัยยะชัยยะธรณีตะเรสธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสธาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาพระวะเคชัยยะชัยยะวรุณนยาเขชัยยะชัยยะรักษเสสุราชุชตาเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทันาชัยยะชัยยะราชาทิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิลุลาหโกวิลูปะโคจันทิมาระวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจะปาจุนหกุมารโรทัตตรัะโกอัฐาราามหาเทวาสิทธิตาปัสสาะอาตโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะราโมพระ ปันตุเตชยาธามโมจัสังโฆจั ทัสสะปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยโสถีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคลังชัยโยปีพุทธสาสิริมโตอยังมาราสาจะปาปีมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทประโมทิตาชัยยะตถาภามะคนามะเหสิโนชัยโยปีพุทธสาสิริมโตอยังมาราสาจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทประโมทิตาชัยยะตถาอินทคนามะเหสิโนชัยโยปีพุทธสาสิริมโตอยังมา มาราสัจปาปีมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาเทวคณาไมเฮสีโนชโยปีพุทธศาศิลิมะโตอายังมาราสัจปาปีมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาสุปันนคณาไมเหสีโนชโยปีพุทธศาศิลิมะโตอายังมาราสัจปาปีมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถานาคขณาไมเฮสีโน ชโยปีพุทธศาสาสิริมาโตอยังมารัสาจ่าปาปีมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถธาพัมสัพพามฆานามเหสีโนชยันโตโพธิยาโมเลสกายนางนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหีชยสูชยมังคะเลอปราชิตตปันลังเกสีเสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสภพพุทธานางอาคัปัตโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังคลังสุปภาพาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหโตจสุยตทัง มมาจาริสุปททกขินางกายกรรมมังวาจากรรมมังปททกขินางปทักขินางมโนกรรมมังปานิทีเตปทักขินาปททกขินานิกตวานารพันตเตปททกขิเนเตอัทธาราธาสุกิตาวิลุลหัสพุทธศาเสนอโรคาสุกิตาโหตถสหสเพหิยาติพิสุนันตุปนโตเยเทวาอัศมิงธานีอธิกตาทีคายุกาสัทธาหุนตูสุกิตาหุนตูสัพพารักขันตูสัพพัตตานังรักขันตุชินาสาสนายากาจีป นาเตสังสัพเพปุเรนตูมโนรัฐายุตากาเลปวัส,สันตูวัสสังวัสสาวราหากาโลคาจุปัฏวาเตสังนิวาเรนตูจัสปัทากายาสุขังกิตาสุขังอรหันตูยาถารหังบทสวดธรรมานิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากาปินทัก พิกัสาอาราเมตตตะลัโขพระวารพิขูอามันเตสีพิขโวติพระทันเตติเตพิขูพระวาตโตปัจจโสสูงพระวาเอตาะทวจาอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคตูอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาพิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวัลติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพ สังขารานิจาติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญเปติปัตเตเปติวิวัลติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวสาธาตุธรรมะทิตตา ธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานตาตีตังตถาคตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญเปติปัตเตเปติวิวรัสติวิปัจติอุตานิกรโรติสัพเพธรรมานตาติอิทัมโมจาภะควาอัตตามาเตภพิกูภะคะวโตภาสีตังอภินันทุตีบทสวดพระเทกรัตคาถา อตีตังนานาวาข้าเมยยนปฏิกังขีอนณาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาตีตามปะฮีนานตังอปัตตันจะอาณาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนานจโยธรรมังตัฏฐาตัฏฐาวิปัสสติอสังหีรังอสังขุปังตังวิทามนุพรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงน คอนแกรนเขาควรพอกปูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชว่ากิจมาตะปังโกชัญญามรณงสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังครันเตนามหาเซเนนามาจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมจุลาซึ่งมีเสเนเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมาตันทิตังตังเวพระเทกระรัตตติสันโตอาจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวขาปัจเวคณะสัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากก็เกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาก วัที่จะสังเวทอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปัสจากวิญญาณชุดโทเขาอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเซสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงขรังอีว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวญาธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังหูปสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกํลาลัง อยู่มริงสูตรจะมะริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมริสามีเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอตถาสังสสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตาย,ยัางกินจิ ยังกินจิกุสลังกรรมมังสเพหิพระเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนตเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิคาตาธีคายุกาทธาห้นตูสุกิตาห้นตูทุกขาปมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาห้นตูทุกขาปมุนจันตุสเพยาติกาสุกิตาห้นตูทุกขาปมุนจันตุสเพยาติกาสุกิตาห้นตูทุกขาปมุนจันตุสเพปิสาสเพยาขาสเพเปตาสุกิตาห้นตูทุกขาปมุนจันตุสเพอาจาริยุป ชาญาสุกิตาห้นตูทุกขาปมุนจันตูสัพเพนกตาสุกิตาห้นตูทุกขาปมุนจันตูสัพเพเทวาสุกิตาห้นตูทุกขาปมุนจันตูสัพเพสามารถตินางสมิชันตูโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาระวสินีทูเปคเรโพธิคเรตะหิ่งตหงตหิ่งตาธรรมทาเนนาพวันตุโพชิตาโสตถิงกโรนเตท,ทาวิหารมันทะเลเทราจมชานาวกาจะพิขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสากาคามาจะเทสานิขมาจะอิสระ สปานภูตาสุภิตาพวันตุเตชราผู้ชาเยปิจะอันท่าสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมาวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสากรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธโมธรรมธราจะปุกลาสังโคโหตูสมัคโวะอัธายะจะหิตายะจะอามหิละกตุสัตธโมสเพปิธรรมจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามาธรรมีอริยปเวทิเตปัสนนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธาสาเสนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตูวุธิภาวายาสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนาราชานโนปั ชังรักขันตุสพพทาเทวตาอุโยชนะคาถาตูคาปตตาจะนนิตกคาพยาปัตตา,จน,า,ปปตตาจนิพยาโสกัป,ปัตตาจนิโสกาโหตุสะเพปิปานิโนโเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตูสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตูสัทธายาสีลังรักขันตุสพพธาภาวนาพิรตาโหตูขาฉันตูเทวตาคตาสุมังคราคาถา โหตุสัพังสุมังคารังรักขันตูสะพะเทวตาสัพพุทธานุภาเวนาโสธีโหตูนิรันตรัง โหตุสัพังสุมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนาโสตีโหตูนิรันตรังโหตูสัพังสุมังคาลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังขานุภาเวนาโสตีโหตูนิรันตรังสพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานนจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานนจะยังพลังอรหันตานันตะเตเชนะรักขังพันธามิสาพโสสพเพ ุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาลักขังพันธามิสาพโสสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาลักขังพันธามิสัพโสสเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาลักขังพันธามิสาพโสสเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาลักขังพันธามิสาพโสสเพพุทธาภรปัตตา ปัจเจกาน,นันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจน่าักขังพันธามิสัพพโสดเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจน่าักขังพันธามิสัพพโสดเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจน่าักขังพันธามิสาพพโส ด้วยอานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้องกล้าวทิศถวายเป็นพระรากุษแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคาลัยขออนิสงฆ์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะเิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค้วแกร่ปลดอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหลง่งรายได้สุจริตมั่งคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐ ตั้งมั่นในพระธรรมคาสอนแห่งองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ย่อเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมเรศได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นเสรีมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุะการเธอสาธุ